ไม่ให้ตีหนูถ่ายให้ไหม
รุ่นสองคนแก่คน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขตมา
ไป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 
ไปยายเอิงไป เอายายสองคนมาอ่ะไป ตาไม่ต้องขอรองเท้าไป
เอาไปครอบครัวก่อนเขารีบ เขารีบกัน เออทุกคนก็ยังไม่ได้มี
ปลาปลาเลยไม่พาเด็กๆมาเลย
เรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก เรียกเทียม
นางภาษาอย่าเพิ่งเข้าไป
หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสอง อย่าเพิ่ง รีบเนาะ อ่าหนึ่งสอง
อ่าแม่นั่งหันมา ครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยเชิญค่ะ
ครอบครัวคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์สมชายวิเชียรเลิศได้ให้เกียรติคารวะศพขอเรียนเชิญครับ ครอบครัวคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุพิชิตรอดนายกเทศมนตรีตำบลหนองกี่ได้ให้เกียรติคารวะศพขอเรียนเชิญครับ ครอบครัวคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านอนันต์ชัยนอกรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองกี่ได้ให้เกียรติคารวะศพขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีทางสงฆ์ครับลำดับแรกกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมกันพร้อมแล้วกราบ กล่าวบทบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อาราธนาเบญจศีลโดยพร้อมกันครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุในขณะนี้นะครับลมก็เริ่มแรงขอให้ทุกท่านด้วยช่วยระมัดระวังด้วยนะครับ พระมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอายาจาทะสันทิตสตาตราชคาธาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศล ธรรมาปะ ธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมันกามาวจรังกุศลังอิ ปานังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปันตังรูปาลัม วาสัทธารัมมนังวาคันธารัมม วารสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวาธรรมา วายังยังวาปนาลังปตาสังสมัยเยภาโสโหติอภิเสโกโหติเยวาปนาตาสัง เยอังเยปิอาติปฏิจจสมุปปัน รูปิโนธัมมามิธัมมากุศลาปัญจขันธารูปัน เวทนาขันโทสัญญาขันโท ขันโทวิญญาณขันโทตถาคตโมรูปขันยังกินจิรูปังอัตตานาคตปัจจุปันนังอาจาร พหิทาวาโมลาลิกังวาสุขุมัง หินังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติ ตเตสันทังอภิสัญโยหิต อภิสัมภิกิต ยังวุตติรูปขันโทสัมขโหอาสัมขโหสัมขหิ สัมขหิตังอาสัมขหิเตนะสัมขหิสัมขหิเตนะสัมขหิอาสัมขหิเตนะ สัมขโยโควิปโยโคสัมป วิปโยตังวิปโยเตนะสัมป อาสัมขหิตังสัพพัญญาติโยคันธปัญ อายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคลปัญญาโภคลานังโภคลปัญญาติสมยาวิมุตติสมยาวิมุตโตโกปธรรมโมโกปธรรมโมปริ ปริหารธรรมโมเกตนาภาโพอนุรักข ลาโภโปโตชโนโคตระโกพโย มโยภะโต